สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้ Sribal Channel มีของหวานหวานเย็นเย็นกับพ่อค้าและก็อาชีพของเขานะคะ Sribal Channel จะพามาดูพ่อค้า ขายน้ำแข็งใสค่ะ แบบโบราณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ลุงสมชายค่ะ ตังสิบบาทนะคะ ถ้วยละสิบบาททำให้เราชื่นใจได้ค่ะ มาดูกันค่ะ มาแล้ว นู่นเสียงกลิ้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 งมาแต่ไกลเลยล่ะค่ะ มาเลยมาแล้วจอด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 หน่อยค่ะ เรามาดูกันนะคะ นี่ค่ะ เห็นเลยอุปกรณ์ มีน้ำทุกอย่างนะคะ ใครต้องการกินน้ำอะไร สั่งได้นะคะ Sribal Channel สั่งน้ำแดงใส่นมเยอะๆนะคะ นมข้นเยอะๆ Sribal ชอบ หวานเย็นแล้วก็ชื่นใจค่ะ ตอนอากาศร้อนๆ นี่ค่ะ สั่งแล้วสั่งแล้วจอดแล้ว สั่งมาเลยหนึ่งถ้วยน้ำแดงค่ะ ใส่นมเยอะๆ หวานๆเย็นๆให้ชื่นใจดูอุปกรณ์ ดูอุปกรณ์นี่ค่ะ นี่เครื่องบดน้ำแข็งของลุง อุปกรณ์คู่ใจแบบโบราณเลยนะคะ นี่ขนมปังก่อน ใส่ขนมปังก่อน ลุงถนัดมากค่ะ ค้าขายมาหลายปี ใครมาชุมชน Sribal Channel นะคะ จะได้กินน้ำแข็งใสทุกวันเลยค่ะ เย็นชื่นใจ จัดไปเลยค่ะลุง นี่เครื่องบดน้ำแข็งของลุงนะคะ นี่อุปกรณ์นี้สำคัญมากเลยนะคะ นี่คืออาชีพอย่างหนึ่งของลุงนะคะ ขายน้ำแข็งใสค่ะ เอาน้ำแดงจัดไปเลยลุง เย็นๆหวานๆให้ชื่นใจเลยนะคะ มาดูกันค่ะ นี่นี่ดูลุงดูลุงจัดให้ Sribal Channel นี่ค่ะ ใส่นมไปเลย นมเยอะๆนะลุง นมเยอะๆ หวานๆ เย็นๆ ลุงสมชายนะคะ ชื่อลุงสมชาย ใครมาชุมชน Sribal Channel นะคะ ร้อนๆ อากาศร้อนๆ จะได้กินน้ำแข็งใสนะคะ มาทุกวันเลยค่ะ นี่มาดูกันมาดูกัน สิบบาทนะคะเนี่ย นี่เสร็จแล้วเรียบร้อย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Sribal Channel นะคะ จะได้มีสิ่งดีๆมานำเสนอ มีคลิปดีๆมานำเสนอให้ทุกท่านได้ชมกันอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ พ่อค้าน้ำแข็งใสลุงสมชายค่ะ สิบบาทก็อร่อยได้ค่ะ